Hi guys สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยก็จะพามาทำวิปครีมนะคะ ส่วนผสมก็มีสองอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยก้อยก็จะนำวิปครีมออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็จากเย็นๆเลยมาเทใส่ถ้วยผสม ที่เราจะมาทำวิปครีมกัน จากนั้นก้อยก็จะใช้ที่ผสมนะคะ หรือเครื่องผสมเนี่ยค่ะ แต่ก้อยจะใช้หัวของตะกร้อนะคะ หัวตะกร้อนี่คือ เราจะต้องใช้แบบว่าหัวใหญ่ๆนะคะ ถ้าหัวเล็กแล้วเหมือนมันจะตีไม่ขึ้นนะคะ ก็จะใช้หัวใหญ่ บานๆหน่อยเนาะ ก็ตีลงไปเรื่อยๆค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนมันเริ่มเข้ากัน เห็นไหมคะ มันจะเริ่มเข้าแบบว่าจับตัวกันแล้วเนาะ จากนั้นเดี๋ยวก็จะหยุดนะคะ แล้วก็ก็จะใส่น้ำตาล เนี่ยค่ะ น้ำตาล ไปสองช้อนชาค่ะ จากนั้นแล้วก็ลืมบอกไปค่ะ ก็จะใช้สารสกัดวานิลาด้วยค่ะ แล้วแต่คนแล้วแต่ใครอยากจะใช้ไม่ใช้นะคะ แต่ก็อยากได้กลิ่นของสารสกัดวานิลาก็ก็ใส่ไปหนึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็ทำการตีต่อไปค่ะ ตีต่อไปจนให้มันแบบว่าจับตัวกันเนาะ ถ้าตีมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ก็เอาแบบว่าพอประมาณ พอประมาณคือยังไงเอ่ย ก็จะดูค่ะว่ามันเริ่มจับตัวกันมากขึ้น อย่างก้อยนะ ก็จะใช้เทคนิคของก้อยคือ เอามันคว่ำมาค่ะ upside down <laughs> แบบนี้ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจอย่าทำนะคะ เนี่ยค่ะ หรือจะใช้ช้อนหรือใช้นิ้ว เทสดูก็ได้ค่ะ นี่ก้อยทำพายมะนาวค่ะเมื่อวาน ก็หยุดสองวันเนาะ วันแรกก็จะทำพายมะนาวไว้ แต่พายมะนาวเนี่ยคือก้อยเอาใส่ตู้เย็นไว้ข้ามคืนค่ะ มันจะจับตัวดี นี่เลยค่ะ แล้วก้อยทำการตัด ก็จะตัดออกมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็จะใช้วิปครีมตกแต่งหน้าเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เลยคลิปการทำพายมะนาวนี่ก้อยเคยทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากไปดูสูตรวิธีการทำพายมะนาวเข้าไปดูได้นะคะ จากนั้นก้อยก็จะใช้วิปครีมค่ะ ใส่ลงไปในถุง เขาเรียกถุงอะไรนะ เออเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก้อยก็จะใส่ลงไป จากนั้นก้อยก็จะทำการตกแต่งหน้าด้วยวิปครีม จะดูว่าวิปครีมของก้อยจะออกมาจับตัวดีไหม นี่เลยค่ะ ก็โอเคนะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะวิปครีมเนี่ย วิธีทำออกมา แต่ก็จะใช้มะนาวตกแต่งนิดหน่อยเนาะ จริงๆแล้วจะตกแต่งทั้งชิ้นแบบว่าชิ้นใหญ่เลยก็ได้นะคะ แต่ก้อยบางทีก็อยากลองชิ้นเล็กก่อนเนาะ เอาตกแต่งหน้าอย่างนี้ เห็นไหมคะ ออกมาก็จะประมาณนี้ ก็สวยอยู่นะ เห็นไหมคะ วิปปิ้งครีม วิปครีมเนาะ วิปครีมน่าจะจับตัวดีมากเลยค่ะ โอเค ที่เหลือเดี๋ยวไหนๆก็ทำละ ก้อยก็จะตกแต่งไอ้ส่วนที่เหลือของพายมะนาวเนาะ มันแหว่งไปแล้วล่ะ ชิ้นหนึ่ง ก็ทำเป็นรูปหัวใจเลยแล้วกัน <laughs> เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็จะเอาเออเปลือกเนาะ เปลือกของมะนาวเนี่ยโรยหน้าหน่อย ให้มีสีสันนิดนิดนึง โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ เห็นไหมคะ วิปปิ้งครีม วิปครีม โอ้ ติดปากตลอดเลย วิปปิ้งครีมเนี่ย คือเรามาทำวิปครีมเนาะ ก็จะต้องเรียกว่าวิปครีม ส่วนที่เหลือนะคะ เราใช้ไม่หมดแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้กิน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการชิมกันดูนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมพายมะนาว <laughs> โฮมเมดค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการชิมกันก้อยตัดให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่านะ นี่เลยค่ะโอ้ <laughs> นี่เลยค่ะ โห พายมะนาวยืนตัวดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยถ้าเราจะกินได้ <laughs> อืม อืม อ่า อร่อยมากค่ะ ทำพายมะนาวเมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ จะแบบว่ารสชาตินี่จะแบบอร่อย รสชาติมะนาว หวานไม่มาก นมข้นหวานนะคะ จะหวานไม่เยอะ จะหวานไม่มาก ยิ่งกินกับ อ่า อันนี้ด้วย วิปครีม คือทุกอย่างนี่คือทำเองหมดเลยค่ะ โฮมเมด เนาะ ของที่ทำเองนี่คือเรารู้ไงว่าเราใส่อะไรบ้าง ไม่ใส่อะไรบ้าง เห็นไหมคะ โห เนี่ยค่ะ อืม อร่อย Thank you so much for watching and your big support always. Have a wonderful day, guys. Bye. ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า